สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรา เอ่อมาอยู่นะคะที่ อยู่สำนักแม่ชีนะคะ บ้านป่าไม้ มารับนะคะนี่เยอะมากเลยค่ะ ของที่จะเอาไปแจกนะคะ ที่กกอกเนาะมีอาหารอยู่สี่อย่างเลยนะคะ โอ้เยอะมาก เยอะมาก
ผู้ใหญ่ กินไอติมก่อนค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
จ้า กินไอศครีมเลยค่ะที่นี่ปั่นเองค่ะ
โอ้ทำเองด้วยเหรอคะโอ
ทำเองค่ะ
้ ไปชิมดูสิ ไอศครีม
เอาเลยพี่นะ
อืม น่าทานมากทำเองด้วย
กูไม่ไม่ไม่
โอ้โห เยอะมาก ไอศครีมกะทิ เอาชิมมึงหนู
เอาก่อนเลย
ล่าสุดที่มารับอันนี้
ฮะ
ล่าสุดที่บอกอันนี้
ดูนะคะอาหารโหเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ไม่ใช่เฉพาะบ้านกกอกนะคะ หลายบ้านค่ะมารับนะคะแล้วเอาไปแจก สุดยอดสุดยอดค่ะ อืมนะคะ น่าอยู่มากเลย เดี๋ยวให้คุณพ่อกินก่อน แซ่บบ่ โอ้อร่อย อร่อย <laughs> ทำเองเลยนะคะเนาะ โอ้ สุดยอดค่ะ ทำเองทำเอง เดี๋ยวมาดูกล้วยก่อน อ่ะกล้วยอย่างเนาะนี่ อ่ากล้วยก็คือบักใหญ่ค่ะ มีส้มมีครบหมดเลยนะคะที่นี่
บ่ายผลิตไม่ทัน
สุดยอด
เดี๋ยวจะทำต่อบ่ายๆก็ไปส่งเขา
อืม
วันนี้แปดหมู่บ้าน
โอ้เยอะมาก
แก่งนางไปมาแล้ว แก่งนางสุขสวัสดิ์ก็ไปมาแล้ว
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ก็สั่นแวะคำผกูดสิ้นสุดตรงนั้นก่อน อืมตั้งแต่ทางนั้นมาแล้วก็ไปทางนั้นแปดหมู่บ้าน
อืม ทำทุกวันนะคะนี่ ทำแจก
ค่ะ
ไปส่งเนาะ บางบ้านก็ไป
ไป ถ้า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 เราเลื่อนนัดก็จะไปส่งแต่ถ้าอย่างเงี้ยหนูนัดผู้ใหญ่ไว้สิบโมงหนูก็เลยถามว่าผู้ใหญ่สะดวกไหมอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ว่าสะดวกก็ไปส่งก็มารับเอง
อ๋อ ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่สะดวกทางเราก็ส่งอาจจะช้าหน่อย
<laughs>
ก็มาดับเองก็ได้ใกล้ๆ
ทำก็เหนื่อยแล้วนะพ่อ มารับเองขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลย อืม ไอศครีมก็ทำเองนะคะ ทำเป็นหลายๆอย่างเลย ดูค่ะ อากาศดีๆนะคะทุกคน อันนี้ก็ปลูกหอมนะคะ ทำจากล้อรถนะคะนี่
ที่บริจาค มาทำโรงทานก็ได้นะ อันนี้ก็เขา แผ่บุญมาทั้งหมด
อืม สายบุญนะคะ มาถึงบ้านไร่แล้วนะคะไปรับ นี่ค่ะอาหารนะคะที่วัด เอ่อแม่ชีบ้านป่าไม้นะคะก็มีหลายอย่างนะคะอันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นต้มยำกุ้งนะคะต้มต้มยำปลาหมึกค่ะนะคะก็เยอะอยู่เนาะวันนี้นะคะรับมาแล้วค่ะเป็นขนมจีนด้วยนะคะอันนี้จะเป็นถุงขนมจีนนะคะแล้วก็จะมี น่าจะเป็นข้าวมันไก่หรือว่าอย่างไรค่ะอยู่ในกล่องนะคะยังไม่ได้เปิดดูค่ะ อันนี้เป็นของบ้านกกอกนะคะอันนั้นน่าจะเป็นปลาร้าทรงเครื่องค่ะอยู่ในถุงนู้นนะคะปลาร้าทรงเครื่องนะคะรับมาแล้วค่ะใกล้จะเที่ยงเดี๋ยวค่อยเข้าไปแจกกันนะคะ ก็น่าจะแจกชาวบ้านไปถึง YouTube นะคะบ้านลุงนู่นล่ะค่ะนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เอ่อ แม่ชีนะคะบ้านป่าไม้แล้วก็ทีมงานสายบุญทั้งหลายนะคะสิ่งที่ให้มาก็ขอให้ย้อนกลับไปนะคะ ร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะอันนี้เป็น แม่ผู้ใหญ่ก็เป็นสะพานบุญนะคะมาแจกต่อให้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่แถวบ้านกกอกจนไปถึงยูทูบเบอร์นะคะถ้าสมมติว่าใครเอาข้าวกล่องไปก็เอาข้าวกล่องไปนะคะทั่วถึงค่ะนะคะเพราะว่ามันเยอะนะคะ อันนี้ก็เอาไปกินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะขนมจีนก็เยอะนะคะเป็นร้อยนู่นนะคะ ร้อยกว่าชุดค่ะนะคะแต่ละอย่างนี่เยอะมากอันแต่ไอ ปลาร้าทรงเครื่องก็กินกับข้าวเหนียวได้ค่ะเดี๋ยวไปดูนะคะว่ายังไง เดี๋ยวเรารับมาเมื่อกี้นี่ค่ะนะคะ ก็เห็นผู้ใหญ่บ้านป่าไม้ก็ไปเอานะคะแล้วก็สะดวกเขาทำให้ก็โอ้โหสุดยอดแล้วเราก็ไปรับเองถ้าไม่มีรถแกก็จะไปส่งนะคะตามหมู่บ้านอยู่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวดูนะคะปลาร้าทรงเครื่องว่าจะน่าทานขนาดไหน นี่ค่ะเดี๋ยวเข้าร่มก่อน โอ้นี่นะคะใส่ถุงเรียบร้อย สุกเรียบร้อยนะคะทอดแล้วก็ใส่หอมใส่อะไรด้วยนะคะโอ้โหน่าทานมากเลย หน้าตาน่าทานนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็นี่นะคะ บ้านไร่ก็ล้มลมค่ะเดี๋ยว สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วก็จะไปแล้วนะคะนี่เดี๋ยวไปแจกกันค่ะ นี่บรรยากาศนะคะที่บ้านไร่ภูหลวงตอนนี้ลมแรงนะคะ โอ้โหขนาดธงนะคะนี่ ทุกคนธงปลิวสวัยเลย คุณพ่อเปลี่ยนน้ำแล้วบอก โอ้ย้ายน้ำค่ะเพราะว่าน้ำก็โหนะคะแรงยิ่งแดดแบบนี้ค่ะยิ่งแดดยิ่งแรงนะคะดูค่ะลมสุดยอดค่ะ ไม่รู้วันไหนจะได้โอกาสเอาธงสีม่วงขึ้นค่ะเพราะว่าถ้าช่างไม่มาก็เอาขึ้นไม่ได้นะคะ มันสูง มีนั่งร้านหรือว่าได้นู่นแหละค่ะได้ไฟที่จะมาเชื่อมเหล็กไว้ตรงกลางนะคะถึงจะเอาขึ้นได้ นี่ โอ้โหแบบแรงมากค่ะลมนะคะ ตอนนี้ ดูค่ะต้นไม้นะคะนี่ อันนี้เป็นต้นคอนะคะ นี่ไปดูดอกไม้ที่ปลูกเมื่อเช้าวานนี้นะคะนี่ โอ้โหสวยมากเลยค่ะ นี่นะ ดูค่ะลมลมลม ทำให้ต้นไม้ใบไม้นะคะปลิวสวัยเลย นี่อันเล็กๆก็ปลิวว่อนนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน โอ้ลมเอ้ยลม นี่ ลมก็แรงแรงค่ะ บรรยากาศสี่โมงกว่านะคะตอนนี้ สวยมากสวยมากเลย นะคะ ท้องฟ้าวันนี้ก็นี่นะคะนี่ ท้องฟ้าสดใสเลยไม่มีแม้แต่ก้อนเมฆเลยนะคะไม่มีเลย เดี๋ยวเราค่อยไปนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวก็จะนี่ก่อนสักอีกแป๊บหนึ่งนี่แหละค่ะนะคะเดี๋ยวเราย้ายน้ำย้ายอะไรก่อนแล้วก็จะไป นี่ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนี่นะคะภูเหล็กไฟอยู่บนเอ่อนี่ค่ะเหมือนเราอยู่ในหุบเขาเลยค่ะสวยมากเลยนะคะ โอ้นะคะดูค่ะลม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  นู่นนะคะตรงอาคารบ้านนะคะ ปลิวแบบแรงมากเลย นี่ ส่วนทางนี้ก็สวยมากนะคะนี่ อันนี้จะเป็นนี่ออกดอกแล้วค่ะทางนี้ค่ะนี่ เห็นไหมคะ ลมแบบปลิวแล้วขนาดต้นเล็กๆก็ยังปลิวนะคะ เสียงดังๆก็คือเออนั่นนะคะ กังหันลมนะคะ นี่จ้ะ ลมแต่ละวันนี้ลมแรงนะคะที่นี่ นี่นะคะดอกไม้สวยมากเลย ถ้าลมมาจะได้ยินเสียงติ้งติ้งนะคะเวลาไอ้เหล็กนะคะมันกระทบกันเนาะ นี่นะคะช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าข้ามโฆษณานะคะช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่อ๊อฟกกอกด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะตอนที่ไปแจกข้าวกันค่ะนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ